ฉีดวัคซีน สร้างภูมิคุ้มกัน Covid-19 ครบแล้ว เข็มที่ 1 ฉีดวันที่ 7 มิถุนายน 2564 เข็มที่ 2 เว้นห่างกัน 12 สัปดาห์ ฉีดวันที่ 30 สิงหาคม ผ่านมาครบ 7 วัน ไม่พบอาการไม่พึงประสงค์ ดำเนินชีวิตได้ตามปกติ และได้รับหนังสือรับรองการฉีดวัคซีน จากกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบพระคุณแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่ให้การดูแลเป็นอย่างดี เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขครับ